ขอบคุณแม่เอาตังค์มาก่อนเดี๋ยวหนูไม่ได้ เอาต้องขอบคุณก่อนนะ
เอานะ
ไปอยู่ตรงนี้
กูด้วยเหรอเนี่ย
เขาบอกว่าถ้าได้รางวัลเนี่ยต้องขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณยังไงสวยๆ
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
ตอนแรกแม่เขา
ได้อันนี้กูได้มึงไม่ได้แล้ว
แมวตอนแรกแม่เขาจะให้100
ทำไมอ่ะ
เหลือ20แล้ว
มึงต้องทำมึงต้องทำแม่มันต้องอ้าวมันเป็นกฎที่นี่
จะบ้าเลย แม่ชอบอีก
เดี๋ยว ที่นี่สารคามมึงออกไม่ได้นะเอาสิ
มาหาสารคาม
ใช่มหาสารคามอ่ะ
เอา
ขอบคุณค่าด้วย ใครอยากให้น้องอุ้ยทำเสร็จตบมือหน่อยเร็ว
แม่
เนี่ย
คือหนูทำได้ที่เนี่ย
ทำได้ไหม
แต่พรุ่งนี้หนูต้องกลับไปเรียนอยุธยาหนูจะเจอคนพวกนี้บ่อย
ไม่ต้องอ่ะคนพวกนี้ไม่เท่าไหร่หรอกคนข้างหลัง
โอเคโอเค เอาอันนี้เดียวนะครับ
นี่ อาขาก่อน
เอาอย่างนี้เหรอ
นี่
ถามให้ดูก่อนยังไง ขอบคุณอะไรไงขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเดี๋ยว เบาๆเบาๆนิดเดียวนะ นิดเดียวนะแม่ เดี๋ยวก่อนแม่มากับใคร
แม่เขาอยู่ที่นี่
เดี๋ยวแฟนแม่เข้ามาตีเรา เอาละนิดเดียวนะ ขอบคุณค่ะโอ้โห ปีศาจ
ไอ้หนักกว่ากูอีกแม่ ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่นะคะขอให้ร่ำรวย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับรวยแล้วรวยอีกนะครับ
ขอให้แม่กิจการร่ำรวยร่ำรวยขายดิบขายดีทั้งคืนนี้เลยดู
โอ้โห
มึงทุกคนเล่นน่ะยังไม่มีใครได้
เออ ทำไม
มาหาแม่ใหม่เลยลูกมา
โอ้โห
หนูมีพ่อให้
เด็กหยุดเลยนะ
เฮ้ยแล้วกูจะกล้าทำไหมเนี่ยเด็กอ่ะ
ไม่ต้องกลัวหรอก
ขอบคุณค่ะ
คนมหาสารคามในใจดีทุกคน
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะให้พี่